สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรคำนวณหาเลขเด่น3ตัวบนนะครับ ซึ่งสูตรนี้มีสถิติเข้าทั้งหมด 20 งวด โดยสูตรนี้มีชื่อเรียกตามโปรแกรมคำนวณว่าสูตร M345 นะครับ โดยวิธีคิดคำนวณนั้น ให้ใช้หลักร้อยรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกกับ 3 บวกกับ 4 บวกกับ 5 ก็จะได้เลขเด่น 3 ตัวบนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้จะได้เลขเด่นอะไรกันนะครับ จากสถิตินะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตั้งแต่งวดที่ 1 นะครับนี่ครับ งวดที่ 1 นะครับ ไล่ลงมาเลยนะครับ ไล่ลงมาเลย ไล่ลงมาถูกมันถูกไล่ถูกมาครับถูก ถูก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  ถูกจนมาถึงงวดที่ เนี่ยถูกถึงงวดที่ 16 นะครับ พอในงวดที่ 17 นะครับนี่ครับ สูตรนี้มันผิดนะครับ แล้วมันก็กลับมาเดินดีต่อนะครับเนี่ยกลับมาถูกต่อเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ในงวดที่แล้วนะครับ คืองวดวันที่ 16 กันยายน ปี 59 นะครับ เลขหลักร้อยนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่ 2 นะครับ ได้เลข 334 นะครับ เอาหลักร้อยมาคือเลข 3 นะครับ เอา 3 นะครับ ไปบวกกับ 3 นะครับ ได้ 6 นะครับ เอา 3 ไปบวกกับ 4 ได้ 7 นะครับ เอา 3 ไปบวกกับ 5 ได้ 8 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 650 นะครับ นี่ครับ เข้าเลข 6 นะครับ เข้าเลข 6 นะครับ ต่อมาในงวดวันที่ 1 ตุลาคม ปี 59 นะครับ จะได้เลขดังนี้นะครับ นะครับ หลักร้อยรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ ได้เลข 493 นะครับ เอาหลักร้อยมานะครับ หลักร้อยคือ 4 นะครับ เอา 4 ไปบวก 3 ได้ 7 นะครับ เอา 4 บวก 4 ได้ 8 นะครับ เอา 4 บวก 5 ได้ 9 นะครับ งวดนี้ได้เด่นคือ 7 8 9 นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสูตรแนวทางนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบก็ขอให้ผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตร M345 นี้จะเป็นแนวทางกับเพื่อนทุกท่านได้นะครับและขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จงโชคดี สวัสดีครับ